สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่สามเงาค่ะพาพี่น้องคะมื้อนี้ปู่สามเงาเรามีแนวทางของสาวเยอรมันมาฝาก เนื่องจากว่าสาวเยอรมันเราก็โทรมาหาแอดอยู่ที่พี่น้องแต่ว่าช่วงที่เราโทรมานี่ฝนตกหนักนะคะแอดอ่าบ่ได้รับโทรศัพท์เรานะคะเราก็เลยโทรไปหาปู่สามเงาให้โทรมาบอกเบิ่งแล้วรวยแนวว่าซั่นเพราะว่าแนวทางของเรางวดที่ผ่านมาเขาสามตัวนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ แนวทางของสาวเยอรมันที่ปู่สามเงานำมาเว้าสู่ฟังค่ะสิได้มาเป็นตัวใดแน่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนะคะพระอาจารย์
เจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวย เอฟ ซี ที่ดูเบิ่งแล้วรวยอยู่นะ
ค่ะ
สาวเยอรมันเขาฝากเลขมาปล่อย
อ๋อค่ะพระอาจารย์คะ
เลขมาปล่อยก็จะปล่อยให้เขาหน่อยเนาะ
ค่ะ
อาจจะเธอก็เธอเมื่องวดที่แล้วเขาว่าเขาของเขาเข้าเนาะ
อืมค่ะพระอาจารย์คะ
เขาก็เขาก็ไม่ได้ส่งมานะ
ค่ะ
เยอะนะใครจะติดตามใครชอบตัวไหนก็ซื้อไปนะ
ค่ะ
ก็มีพร้อมแล้วก็เริ่มเลยเนาะมีเลขสี่ตัว
ค่ะ ค่ะ
มีเลขสี่ตัว สามศูนย์
สามศูนย์ค่ะ
สามมีเลขสี่ตัวนะสามศูนย์สามสอง
สามศูนย์สามสองอันนี้สี่ตัวนะคะอาจารย์
จ้าแล้วก็ศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่งค่ะ
สาม สองเจ็ด
สามสองเจ็ดค่ะ
สองตัวไปกลับบนล่างเลยนะ
ค่ะ
ห้าห้า
ห้าห้าค่ะ
ศูนย์สาม
ศูนย์สามค่ะ
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดค่ะ
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าค่ะ
สองแปด
สองแปดค่ะ
สองเก้า
สองเก้าค่ะ
สามสาม
สามสามค่ะ
โอเคมีเท่านี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบ
สิบหรือสิบเอ็ดนะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบหมายเลขนะหนึ่งสองสามสี่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสิบ
เจ็ด
ค่ะ
นะ ไปชาวเยอรมันก็กลับมานะงวดที่แล้วก็ว่าเขาเข้านะงวดนี้ก็อาจจะเข้าอีกเหมือนกันเพราะเลขมันมาตรงกันนะ
ค่ะพระอาจารย์คะ
อย่างศูนย์สามตรงพระอาจารย์นะศูนย์สามนะตรงพระอาจารย์
ค่ะ
นั้นมีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์เข้านะศูนย์สามเนี่ยศูนย์สามนี่ ศูนย์สามหน้ามามากมากสุดๆละนะศูนย์สามก็ห้าสามหน้ามามากสุดๆแต่ของเขาไม่มีเขาก็มีห้าเหมือนกันไง มีห้าห้าสามสามสามเนี่ยนะเขาแต่เขาไม่ได้จับคู่กัน
อืม ค่ะ
อืม โทรบอก โทรหาเบิ่งแล้วรวยเบิ่งแล้วรวยไม่รับโอ้โหมาโทรวันนี้เบิ่งแล้วรวยมันจะไปรับอะไรมันก็ยุ่งใจหาให้มัน
มัน มันจ้มันมันฝนตกด้วยค่ะพระอาจารย์ฝนตกแรงมาก
ใช่ บอกพระอาจารย์เอาไปลงหน่อยว่างั้นบางวันที่แล้วทำไมไม่มาว่างั้น ก็ไม่ไม่มามาก็มาแล้วก็ถูกเหมือนกันนะเขาก็ถูกแต่เขาถูกสามตัวไง
โอ้ถูกสามตัวเลยเหรอคะ
อืม เขาเข้าสามตัวไงเขาให้
อ๋อ
สองสองเจ็ดสองแปดไงนะมามารวมกันมันก็ถูกสามตัวเลย
ค่ะ
ไม่เป็นไร นะมันไม่โชคยังไม่มาถึงเรา ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ถูกนะ
ค่ะ
งวดนี้เราอาจจะแตกเราอาจจะแตกสามตัวอีกต่างหากนะ
ค่ะ
ตัวตัวนี้ตัวนี้ก็น่ามานะเนี่ยสองเจ็ดเนี่ยนะพระอาจารย์จุดธูปได้ห้าสองเจ็ดสองเที่ยวเลยนะอืม
ค่ะ
จุดธูปมาเช้านี่สองสองดอกตรงกันทั้งสองดอกเลย
ค่ะพระอาจารย์
ห้าสองเจ็ดแต่ไม่ได้ไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาเลขธูปไปหรอกแต่ไอ้ เลขที่เราคำนวณเรามั่นใจเลขที่เราคำนวณมากกว่า
ค่ะ
อืม อืม วันนี้เบิ่งแล้วรวยออกไปไหนไม่ได้เลยน้ำท่วมนะ
อาจารย์น้ำท่วมค่ะแต่ว่าแถวบ้านนี้ไม่ท่วมค่ะเขาจะท่วมในเมือง
ใช้โทรศัพท์นี่นะเอาใช้โทรศัพท์ต่อยอดเอาอืม
มัน ใช่ใช่ค่ะพระอาจารย์ค่ะ พระอาจารย์ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมคะมีฟ้าร้องด้วย
ก็โทรไปหาคนนู้น ได้ยินได้ยินเสียงคึมๆตะกี้เนี่ยอืม
ค่ะใช่ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
ทีนี้ก็ตกนะตกหลายวันติดต่อปั๊บปั๊บปั๊บหนักบ้างเบาบ้างอืม
อ๋อ ค่ะ
นะฤดูแล้วนะฤดูฝนแล้วป่านนี้น้ำยังไม่ล่องคลองเลยนะ
ค่ะ
อ้าว จะเอาแค่หมดเวลาจะได้ไปหา
ได้ได้
ทำงานใหม่
ค่ะพระอาจารย์คะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะดู อาจารย์ดูเบิงไอ้ฟังอาจารย์เนี่ย ดูเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
ติดตามกันไปกดไลค์กดแชร์กันไปสาวเยอรมันชอบตัวไหนก็เอาเข้าไปนะเขาออกมามีน้ำใจข้ามน้ำข้ามทะเลมาลงให้เรานะ
ค่ะ
ขอขอให้ทุกคนมีความสุขเลยเนาะวันนี้ก็เย็นนี้ก็ขอให้ปังๆกันแล้วกันเนาะขอให้เขา
ค่ะ
ได้มีตังใจกันก็โชคดีมีชัยทุกคนเลยเจริญพรเลยจ้ะ
ค่ะขอบคุณนะคะพระอาจารย์ค่ะกราบนมัสการนะคะสาธุนะคะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางอ่าของสาวเยอรมันเนาะค่ะที่ปู่สามเงานำมาบอกสู่ฟังนะคะเพราะว่าช่วงที่สาวเยอรมันแล้วโทรมานี่บังเอิญบ้านเบิ่งแล้วด้วยนี่ฝนตกพอดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝนตกแห้งฝนตกหนักเลยนะคะแอดก็เลยบ่ได้รับโทรศัพท์เล่านะคะอ่าสาวเยอรมันก็เลยโทรไปหาปู่ ให้ปู่โทรมาบอกนะคะเพราะว่าแนวทางของสาวเยอรมันงวดที่ผ่านมานี่เราว่าเขาสามตัวว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของสาวเยอรมันนะคะที่ปู่สามเงานำมาบอกสู่ฟังค่ะก็สิมีทั้งสี่ตัวสามตัวกับสองตัวนะคะพี่น้องคะแนวทางก็สิมีสามศูนย์ สามสอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง แปด สอง เก้า กับ สาม สาม นะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับอ่าแนวทางจากปู่สามเงานะคะแนวทางของสาวเยอรมันนะคะพ่อพี่น้องคะอย่าลืมค่ะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพ่อพี่น้องคะขอขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุญขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงานะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากสาวเยอรมันนะคะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมนะคะคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะอ่าเขียนไว้ใต้คลิปนี้แหละพี่น้องอ่าคอมเมนต์เข้ามาเนาะแอดก็สิติดตามให้นะคะสำหรับอ่าแนวทางนะคะพ่อแม่พี่น้องคะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับการคอมเมนต์นะคะแล้วก็การรับชมการติดตามนะคะพี่น้องคะทางบ้านเบิ่งแล้วรวยช่วงนี้รู้สึกสิฝนตกทุกมื้อเลยนะคะฝนตกทุกมื้อเลยถ้าสิตกอีก สามสี่ มื้อนี่คาดว่าสิได้ซื้อเรือมาพายออกจากบ้านแล้วเด้พี่น้องแต่ว่ามันก็มันมันน้ำบ่ท่วมนะคะแต่ว่ามันตกทุกมื้อนะคะน้ำบ่พื้นน้ำท่วมนี่บ่ท่วมนะคะเพราะว่าเขาเจ้าแก้ไขดีแล้วทางอ่าอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะแก้ไขดีแล้วพวกท่อระบงระบายบ่บ่ท่วมนะคะบ่ท่วมก็สิท่วมเฉพาะช่วงที่ฝนตกนี่ล่ะมันมันระบายบ่ทันปานใดแต่ว่าถ้าฝนเซาตกปุ๊บน้ำก็สิหายไปเลยบ่มีน้ำขังบ่มีน้ำขังนะคะพ่อพี่น้องคะเพิ่นเฮ็ดดีนะหลายปีที่แล้วบ่แม่นเป็นสิบ สิบปีหรือยี่สิบปีนะคะเพิ่นน้ำท่วมนี่พี่น้องช่วงนึงนะช่วงนึงเป็นยี่สิบกว่าปีมาแล้วล่ะพี่น้องน้ำมีน้ำท่วมแต่ว่าช่วงนี้บ่มีน้ำท่วมแล้วนะคะทางหน่วยงานเขาเจ้าเฮ็ดดีดีพ่อแม่พี่น้องอืมหั่นล่ะเด้อพี่น้องเด้อก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางของสาวเยอรมันมื้อนี้ที่เพิ่นนำมาอ่าฝากนะคะจังใดก็ให้นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องวัดเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณมื้อนี้ขอบคุณขอบคุณอีกเทื่อนึงนะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากอ่าสาวเยอรมันค่ะขอบคุณขอบคุณปู่สามเงาพร้อมค่ะพี่น้องคะเอาแอคซิได้ขอตัวลาไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ